สบายด,สายดีสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนเมื่อนี้อยู่กับทีมงานเด็กหน่อยนะทุกคนเมื่อนี้มาเือนน้องกอนเป็นมือสั้นวันดีเมื่อนี้นะทังเกตทางหลังแม่น้องกอนออกจากไฟแล้วนะทุกคนบ้านาเฮาน้ออกจากการ,รเลยคนก่าที่นีน่พิธทีู่กขอต่อแขนเลยคนจากที่ว่าเขาออกแต่ไฟหรือว่าออกแต่กรรมแล้วเลยแบบเมื่อนี้จัดงานผูกแขนสู่ขันให้แม่น้องกอนนะทุกคนจากี่วคอดลูก เสียเลือดแล้วก็เสียเหื่อเสียแห้งมาทนแบบมันเป็นอันเวลาเขาออกลูกมันคนเป็นอันสุดที่ว่าเจ็บหนักมันพอม่นยิงแต่แบบอันเวลาอยู่ใครกินน้ำ้อนี่ก็เส้ยเวลาลายมือหรือคนบันเอ็งอะแบบจัดพิธีผูกขอต่อแคนสามคนกำลังใจ กับแม่น้องกอนนะทุกคนกอาการขอบคุ้มของน้องกอนนั่นแหละมีน้องกอนแล้วก็พอกกอก่อน้องกอนแล้วก็น้องของน้องกอนกับแม่น้องกอนนะทุกคนบรนี้ก็รวมพี่รวมน้องทุกคนมาหลายคนสาวขาวสาวลอยหลายคนมาขยิบพ่ออีแม่ป่าลุงลุงป้าเอาอี้ยงมาเบิร์ตนะทุกคนพี่น้องเขาชาวพ่อนกับมาแต่ว่าตอนนี้มาแต่งโตใหม,ม่มาเห็ดกลิ่นนะทุกคนมาแต่งผ้าขาวแล้แแว,วก็เม,มื่อแต่งโตใหม่เดี๋ยวผมมาใหม่ เดี๋ยวตัดไปเบิ่งบรรยากาศตอนผูกแขนเลยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวสิตามีรอยก่อนน้องน้องมอกรกับมอกรนะพายหลอกกันน้องมอกรกับมอกรนะพายหลอกกันน้องมอหลอกกว่าอะมันงามเป็นตะแพงมันงามเป็นตะแพงมันง่ายมาก่แเลยง่ายมากจะจีดีง่ายที่ขนมกมกร

เลี้ยงน้องแซมเป็นแม่น่องโตกับโตน่ะแพลรอกกันเอาโอ้เป็นอะไรย้อมได้ก็เดียวว่าชียองน้องอีกนี่ซาร้อยมาแล้วทุกคนหนาใสมือแต่ว่าซอพอน่ะอยู่เทิงเราทุกคนเห็ดเวียกเข็ดงานเป็นแม่สีเรือน พามานบังแม่ครัวเลยทุกคนสาพรเมื่อนี่ยบได้ครัวยังครัวพักติวกคครัวเยครัวเเป็กนัวเป็ดกไก่กันมีชะเน่ก็หนีอยู่ทุกคนแต่วันนี้มาคัวพักติวอุบ่าวจุบันนี้มันมาตุยอาหนอกไม่ย้ำจะพักให้กินทำรมุนไพรจะต้มพักสุกินบอกพักินเจไรก็ย่งน่อะไรกนชิ้ดับไ่ดอกันอยามไ ูเดียวตอนนี uh ้พี่น้องยังมาบวกบมาหลาคนยังอยู่ประมาณจะคนตสองสามองสูแหละกลัวแล้วสองสามายใหญ่าใหญ่าใหญ่ใจเย็นนอยู่ป่าอเย็นมาเย็นมาเอน้องทุ่งเจ้านั่นคอยห้องกับผู้ใหญ่ยิน พกันดาเด็กยินมไว้ปะทอันนี้แม่น้องลอยนะทุกคนกันทำฮาคนโสดนะแม่แม่ซอยนะทุกคนโสดทั้งโสดทั้งงามพ่อมาละกาอีแม่นะทุกคนแลวก็แม่นองกรล้วกาพ่อนองกรอสบทายกล่องในจระเ แม่นกอนออกแต่ไพ่ทุกคนบัดนี้นะแบบสบายเ้วมันเเลาะเลาะได้คนหน่อเดี๋ยวมาเบ่งเงนคนหน่อยคนหน่อยก็ูงจกความทุกคนแบบโบหอยโบคอยอันนาปันใด้บค่อยแอลปันใดก็คือชิบ่ดื้อคือมกรนะเบ่งแพงฮะ บอกว่าถามเพื่อน่ะไอ้กับน้องนะใครอบอสูบเพื่อนเพื่อนนะบอดีลอยนะว่าน้องเพื่อน่ะรอกว่ามันขาวว่ะมันดึงมาทางหน้าได้เนอกจากเขียวเมันดึงเดี๋ยวนี่นี่แล้วมันก็เขียวเอาไปตัดถิ่นแค่ตัวทางล่างจะมาถามสาวพรก่อนขั้นเอาพัวเอาลูกผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน จักได้ก็ได้จักได้ก็ได้เอาลูกแผดเลยนะเด็กสองคนเด็กพอไวอันน่าหยาดพี่น้องแท่งอันแม่นองกรนะทุกคนพ่อเถ่าวไม่เถ่าวแต่กาสิเป็นจักเป็นไพ่ลานไม่แต่ผูกง่ามเลยทุกคนทามผลไ่ดององเบอรจักเนาะอันนี้สลอย์สลอยเดชอาลูกผู้ชายหรือไม่ยิงคัมแบนได้วอสมูดว่าเลือกได้ เอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเป็นยังเอาไม เธอเดิญมาเนี่ยมากอดพวกดอยู่ในเสียงมันร้องไก่ร้งไห้เลยเดียวดีแก่เนี่แก่แก่อมมาลนแ่อมาูบถ้าเขาแม่นเลือกได้เชี่ยวพวบันไดเลยว่าบ้านไก่กับบ้านข้าน่งเอาบักษาจังหาเงินเก่งเนี่ยเอาอ่างเสมาให้เอาผี่บะเอาถามแล้ว มีแต่คนโซนนะทุกคนสาวพรสาวลอยอันนี้ก็โสดแม่สาวลอยโสดบ่พ่ออกอกฮักเองแม่น้องลอยนะแมนเนาะถิอวางสัเขาปล่อยให้ซื้อนะทุกคนจะหน่อยบิถิษากระเบืออละบอ บอกความจริงนะแบบแบบเรายัางชิงพ่อคนที่ดีกว่าหันทนะขายขนมแล้แม่กลมนะเดี๋ยวคิมาถามพ่อนกรน,นะทุกคนว่าเป็นยังันบ้านเขาเขาคืออยู่ภัยเป็นัเขาคืออยู่ภัยแบบพอเป็นผ่้ผู้เพิ่นเพื่อนี้ประสบการณ์นะทุกคนเพราะว่ามีลูกละสองคนอ่ะ เคือมาแต่พอแต่แม่มาแต่พอแต่แม่คนอันนี้เป็นพ่อแม่พ่อแมายุไทยเนาะอันนี้เป็นน้ำพอน้ำใข์ทรมาของเราเต็งแหง อันนี้เป็นค้อมือทางด้งานฮิตคอมประเภทนี้นะทุกคนแต่ก็สิ่งที่ว่าเคยปฏิบัติมาเนาะแต่ว่าถ้าตามรักวิทยาศาสตร์การอยู่ภายก็คือเป็นการพื้นผูห่างายเนะทุกคนเพราะว่าในส่วนที่ว่าแม่ตั้งครรภ์หรือว่ามีลูกมีบุตรอยู่ในท้องนะทุกคนห่างกายหรือว่าฮอร์โมนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือแบบจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งธาตุทั้งสี่ว่าจะเป็นธาตุบินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟราทุกคนซึ่งเหตใหห่างกายอราโมนเสียสมดุลและไรจากลอดแล้วก็จะจะมีการ หายอยู่ไพราาวาเฮ้ามีการเสียเลือดแล้วก็เสียสมดุลทางหางกายและเหตุให้ต้องมาอยู่ไฟนะ่ะทุกคนอยู่ไยคือเป็นการพักผ่อนหลังจากที่ว่าเฮ้า่อดแล้วก็ทั้งเมื่อยนะแล้วทุกคนแล้วก็เสียเลือดเสียหนำเสียสัตว์ยั้งต่างๆคนแล้วก็คือการอยู่ไฟหนึ่งมาเห็ห้สุขภาพแข็งแรงแต่ผื่นผู่ทั้งด้านหางกาย ก็คือทลากก็คือพื้นผูทั้งด่านความงามเราตะกุนการอยู่ภายใน,หนยเหตุแห่ง <c oughs> พื้นผูความงามได้ตะกุนเพราะว่ามันมีการพักผ่อนแล้วก็มีการกินน้ำผ่อนเตะกุนที่ว่าเป็นอันยาสมุนไพรพื้นบ้านเทาแล้วก็พื้นผูพวกหนาท้องเราตะกุนเพราะว่าเวลา,า,าที่ว่าอยู่ภายนะเอาม่อด่อนสิปอดเนาะเอามีลูกอยู่ในท้องะตะกุนเหตุน,หานาท้องเพานี่มันปุ่งแล้วก็ ถ้าเฮามาอยู่ภัยกระเซียรไหนนาท่องที่ว่าเคยเหี่ยวงานจากการขีขอดเอาทุกคนกับกลับมากระสับคี่เก่างามเป็นสาวคือเก่าอันนี้กันอับน้ำห่อนั้นแมน ทองแบวบลงน้ำเงินแล้วก็กลับมาสมดุลคือเก่าเพราะว่าตอนที่ว่าเขามีลูกทองมันปุุงยังได้ประกาต้องแบบยืดอยู่แล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นข้อดีของการอยู่ภายในใคนที่ว่าบุคคนมองข้ามแต่ว่าบ้านเฮานะ่ะแรกๆเป็นยังเขาคืออยู่ภายเพราะว่าบ้านเฮาน่ะช่วงสมัยก่อน,นส่วนใหญ่สิคอดแบบธรรมชาสตร์เป็นส่วนใหญ่ทุกคนบ่คอยแบบมีหงมอมเนี่ยยังบ่มีความทันสมัยทุกคนถ้าก็มีุงมอในช่วงที่ว่าเฮาใหญ่ พี่ห้ากับบรด้คอร์ดแะหองหมอสอ้าว,วดี่เกิดอยู่เพื่อนซาแปะก็เกิดอยู่เพื่อนซาลาดก็เกิดอยู่เพื่อนห,หนะทุกคนไก่ห้ออันนี้นะบ่าห้องนี่แห้งเล็กน้อยเกิดอยู่ป่าแต่ว่าบางวัฒนธรรมบางอันเหตคของประเพทนี้แถวคนลาวห้องนะทุกคนเวลาได้ลูกเขาจะหายไปคอดอยู่ป่าเพราะว่ามันเป็นหิ เราโอ้ well field, bas, hey, ่หเป็นย no ัางนอกหายไปคอดอยู oh, cool. ่ป่าอยู can, ่แถวเขตมังนองแถวตะพุ่นได้ยินมมละเฉพาะบากคนแต่ว่าสาวสลัดก็มีลูกอ่อนนะทางคนอยู่อยู่เพื่นนั้นพ่อองกรเป็นเพื่อนผู้สาวเพื่อนนี่กระต่ายแม่อยู่นี่นะทุกคนเดบ่าวู้สาวเขาพอกันเลย เลียสาวคนนเิ้รักสาวแที่กถ่ายถายสลัดเลยคนกันลูกมันก็มาคนสบายสบายดีทุกคนมันก็มามือนหกมงก่สาวนอนจังหน่อยาา่าเราชบปรเด็นเ็หยังก็มีต้มไก่เลยต้มเต๊ะ แล้มีลาบกรบส้มไทยเห็ดว่ะแต่จะเป็นสักคอนแนวมาเห็นจ้าพนกับบ่อยอนี่ยแตได้่นไปขาดนั่นขาบนี่เลยเป็นขี้ออดก็เป็นขี้ออดโอซันน่กคนเขามันโดนหมักจีบมาาซาเนาะขาเอาเนากินนะใส่เขาเเต้นบัวทามาซาวเรากินแด้บ่กินนี่งไก่ละเป็ด บอเราเห็นพี่น้องอิ <sk <sk ่มเราก็ดีใจแราหบดแล้วเอาอยู่หมอกหมแล้วตอนนี้นะผูกแขนก้อนหมูกะแม่นางร้อนะทุกคนกำลังชิผูกก้อนหมู โมีเงินหลับไปหาเอาใบบักเผาวได้มั้งผูกไปตอกคุ้งก็ได้ใบใหญ่หงอได้ใบใหญ่ใบใหญ่มาก่อนนะใบใหญ่ไปตองคุ้งกูแล้วไปแล้วผูกกับใบใหญ่อุ้มลูกได้เฉพาะเวอร์เพอรเวอร์ความจริงเออคนเวลาเอาผูกแขนนะบ่จาเป็นจะใส่เงินก็ได้แต่ว่ามื้อนี้นะเฮามากินต้มไก่เงินเพิ่นก็เลยจาเป็นต้องใส่เงิน ใเอา้ายนับควนหลานกับควนหลานนะทุกคนถ้าเป็นคู่บาวสาวก็เป็นต้นเป็นต้นเพืนในการดำเนินสีวิตของคู่บาวสาวแต่ว่าการอยู่ไพ่ทุกคนสลับสันสสรุปสันสันคือเป็นการพืนผู้สุขภาพสลับ สรุปส,ปส,สั้นๆเลยคือเป็นการผื่นผู้สุขภาพของแม่นะทุกคนะว่าเสียทั้งเลือดเสียทั้งเหงอทั้งแหง้งจะเอาไครจะข้าแลก็เชี่ยเลือดแบบพีแม่ แ่ม่มีไปาเราอยู่ะกูนจักหมื่นแม่เราอยู่จักหมื่อแม่ตาอวอลหนึ่งหนนึงหนึ่งเล็กมาหน่อยแน่เล็กหน่อยได้แต่ว่าปกติอยู่เจ็ดมื่อก็ได้นะทุกคนอ่ะเงินห่าเนี่ยไปใส่ด้วยพวกใเนี่ยก็นียังหัวเช้าแล้วเอาเข่าใช่ไหมเอาเข่าเช่ได้่ะแล้วก็เข่าก็อ ฝาถ่านมาก่อนนะครับสรุปปุ้ได้ถ่าวกกันนี cassette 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 ่นะโอ้โห ว้าี่นี้จอมาจับบลาจับอ่าง้ผูเได้แล้วคกมาอ่อไม่แพ้ได้ม่ีเราผูกมันวได้แวอุ๊เปอรัโอ้ผูกบนรากจับเราจับแขนมาเลยผกอ้ไรมา้อไมันดีแล่ก็บอแมวันนีก็บว่าใช่วันนี้วันนี้ดีร่าแล้ว่ไมันดีแ้วว่ผูกแคนหล่ะก็ดีจอย้ตวแม่จับม่ ท่นยีนี่้อง่ถ้จเาก่ายแผลบ่อยเพื่อนเวลาเมียวากับเหียวข้ย่วยมันหาไป้วยันห้าันายกนแล้วกันายกนหงาันายกันหายกันหงอันายกันเงายกนายกันหยกันหงายันหายันหานยันหายันหนหายกันหงานหงายกเายันสนแม่กว่ากันหงมเกันหงยกัหงยงานหด้งาน แล้วกูวุเก pues okay. ิดมาไงกเลยนีแม่ถูกคนใช่ไหมหน่อแพงเขาจะใส่กระนำมาน้องตมเป็ดน้องตมเป็ดป่ะก็ขห้นแดดว่าหอดำเลยลำบกลงกันจะคลองลงก่อนได้นะ

เดี๋ยวจับอันนี้มาเอาคไว้อยไ่้อากเนพนักดเราเป็นักาคนหน่ต่ายไหมนว่าสายหไุ่มเื้อน้ตาลไม่คื่ื้้ตาลไ่เลือทั้งา ไดอันไทยลูกเคยเราพูดทั้งขาทั้งนั่นนั่นเคยนั่นมอกันแบบปเกย์หน้าใบแซนหาอะไเคยให้แม่ฟนี่แแม่มีไฟไทยให้ในาเลยดีย่เ้ยด้นเ้ยนี้ยเดียเดินี้ยเดเมียเดนี้เดเี้ยเดินเ้ยเดินเี้ดนเ้เดเดดนเ้ยเดินเต้เดนเดนเอเดินเดดเยเดินดเยเนเตดน้ยเดหนเดินเด้ ฟิตวังชัยชมวังอเคโอกคฮได้ได้บาคนตายดกันมาบอโมแมนว่าเราอคักเรายังชิ้พ่อคนติดดีกว่านีเยอะมันเปื่อยหมนั้มันก็เปื่อมีแม่สลอยแล้กคน

เดี <À. S 3> ๋ยว่าปูกแ่ตัวเองนีแ่วานก็าปูกไปลูกมานเิ่ให่ใหญ่ยยังไม่เกเลยนั่นแหะให้ลู้แน่มันใใหเียน้ไลไกสนอาไล้นก็หาจุดลาเราปับป้มาแล้วให้ใหู้กแ้กนเอากระตุกน้ำาย่อใส่นะ โอ้มันแร่มันอยาบทันมดแล้บาทเลยนะค่ะพี่แคนนะนางเอกมาแล้วทุกคนแล่นไว้กว่กระต่ายอีกมดละ้พี่แ้นะเอย่ย้มดีเ่าน่ะ่อแ่มาบทันทเอีมแม่ผูกให้อีมยสิได้ผพัวเลย เราเลไมาได้ปูกอยู่ไม่แล้วปลูกอะไปลูกไอ้แป๊ะมั้ไมมันใช่ได้พวนนละโม่ขายเบิดนั่งล่งไปปลูกอห้เล้ยแลม่ ไปแกวก็บ่ได้พร้เลยแลวลรหมือนล้วมผมไม่กดมางึไม่เยนี่มีเบิ้งมีมีเบิ้งเบิ้งได้เดียวนี่ท่านเห็นไหมเห็นไหน้อได้แลวเนีก็เอากับมาแักน้อยขนาดเนาะพ่งคันว่ายืนให้เขาผูกแขนให้งายมือขึ้นเด้อมีแห้งเจ็บใ้ไข่ ไอ้มันโฉไอ้มันมันไม่ไหวซ้าถูกโชคมันงำเงินคำถูกมันเอาเมียหม่นี่แหละโอ้คือว่าเคยได้แล้วเนี่ยเมียหม่อาถูก เอาเดียวนี่เคยแม่เมือแห่งใจะกล้แต่ลูกไท่ลูกเคยอเูแม่้ามันแล้วผูกม่มาไาไร่นูเยอะฉได้นยมาี่นผูกแม่มา่อยมไูกแม่มาถ้วแม่กำจไดเงินใปห่อนี้อย่งงย แกว่าเลยเก่งบอคนหน่อยมันเอาบุ๊เป็นอยู่มเนีแม่เก่งคือออนเพื่อนเป็นยังไงรอไปไปนี่เอาไปนี่้ผูกมันนี่ไปเอามากินเ่ยไปเอ้มากอนเลยไปเอาเนั้อมนย

อาหารกัเป็นต้มเป็ดกับหลาบเป็ดเหมือนอันน้เปืนไก่หวัดดึงแล้วเบิ่ง้างไก่ผูกแขนละสษาหอเป็นกาได้ข้างไก่ปีนิพนธิตตดีอยู่แบางีม้าต้มุ้ยถั่วเบิ่ง้างไก่วหร का है गाड़ी गाड़ी नहीं जावता दादा मैम का

เฮงหลรวยเงินคเรามาอาบเอาเราไปยยกแต่คนเดียวสนสานราทุกคนเดี <teng as> ่ยวอนิ้กับกาลสนกินข่าวสาวทุกคนมีแต่พี่น้องลูกหลาน้นองม่ได้มาบดบแต่ว่าลุงน้ำบุมมีแต่บ้าเดี๋ยวกินข้าวกันทุกคนกินข้าวาเลยนะแบบเมื่อนี้นะแล้วเ้าอยู่นี่เลยเล้วเ้าอยู่นี่เลย ก็บอไดหนึ่งเขาก็ไปเสรจกินข้วไปกินขอบนได้ขากอนนั่นก็กอนนั่นอุ้มที่เขาอยู่กอนใช้ตับเป็ดได้ครับเป็ดได้ครับอีกพี่นบอกกอนนายอยากได้ใบลอยกับบุลูกหน่ละงอน อะเด้อนี่อเมื่อลาเด้อเนเาสงสัยผมมีเ่ลัเ็นัเลยอ๋อคุณกิน้อเางอคนั่นเขาบว่าละล่างผนามาชูุจะลินรศัาท์นักกินแบบจลินแม่ป๊าดตนวสวหนาแหละ ข้าไได้สขขาไป่ใส่ขาวัาเราตื่นอาสั่นๆันเราตื่นเท่ากับตื่นหมดเยเฮงหมดเนี่ยไอแม่เปิดแลจิงลยไหมร้อยิ้มที่มันนั่งแม่เห็นไหมต่้งอยู่ใ่กล่องตั้งผีวประกอบเด็กซ์เขาเนี่ยาเาอันนี้เนี่ยกิ้มเขาแล้วเหมือนยันไปในร้อยไปยังปั ได้ทุกคนกินข่าว้ะเป็นครั้งแรกนะป้าวัดสายกินข่าวยังเจ้าเกเป็นลกินหลายคนกินหลายคนนะทุกคนกินหลายคนแล้วก็แฟรงหน่อยน่กินข่าวสามกีคีนงใก็ไดินกองแเดแล้วหายจะพาคนเอินกินข่าวกันให้อัน พอนางกอนม่ได้กินขาม้นาได้กินากันทุกคนกินขาวเส้าไหมทพื่อนพอนง่ากง่ายง่ายง่าายง่านง่าน่ายง่ายง่ายง่ยง่าย่ายอยง่ายง่าย่า่ายงยง่าเงื่นยง่าเง่ายาเลยาายาางเายงย่่งาาา

ได้แล้วมกซไ้ลูกชายจันนะเฮิงไปเฮิงมาเริ่มจะเป็นแมยงิง้เลยแมงหม <c oughs> ตอาตองหาลูกไผ่ไปไหวเ <c oughs> มันจะกลายงาม,มยอไกไหยอกติด <c oughs> เป็นอะไรลูกชายไปเชมเหมือน,น,นันนะ <c oughs> ปลาปักมือวะไม่้แม่เบิ้งปลาก็บ่ได้หมักน้อยก็บ่ได้เอาเอามันมือมองที่ว่าปลาปักมาให้แม่เบิ้งอาเาปอหนาข้อปานะกคนพี่น้องกันแน่นี่น่ะพี่น้องกันเบิ้งมมีผู้บ่าวผู้สาว พี่น้องกันเบิดพี่น้องบ้าเบาวกับเมีบ้ามีนเฮือนนับแต่เฮือนเอาลงไปผูกทุกคนชุดทางลงไปของเฮี้ยนผุนพี่น้องกันเบิดแต่ว่ามาบกครบกันมาครบนะเฮืนอนปะเท่านะพี่เดี๋ยวปูขึ้นทางเทิงนั่อีกเมียนสิกกินแล้วแซวนี้บ่ได้ทุกคนต้องเมียนเป็นหน้าที่ของผู้สาวแต่ว่าผู้ชายอยากเก็ตก็ได้นะทุกคนคือ

เดี๋ยวสลับคลิปนี้กับต้องขอไปก่อนนะทุกคนเ <laughs> มืเ่อนี้เป็นงานแน่นอนเลยทุกคนถือว่าเต็มไปด้วยความสุขหัวม,มีญาติพี่น้องลุงป้าเอามาให้กำลังใจนะทุกคนขอต่อแค่นสิลาจัางไดยเอ,อิญเอฟซีมาล่างถ้วยนะแม่ตอกนกินกันอย่งเอิญตอนกินกันอย่งเอ,อิญนะทุกคนตอนลางกันยังเอิญนะทุกคนแต่เสือโดยที่เ่ไม้แล้วเสือเก็เป็นหลังเถื่อนหลังตัวน้มาแม่เหลือไปเดียว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กับอโตไปเรียนทุกคนขอบใจทุกคนที่ว่าขาวาเบิร์นทุกคนมากกะให้กดไลค์ถ้าถึกใจกะกดแ้ใหทุกคน <c oughs> ไป้ <c oughs> ถ้าถึกใจกะอินบ็อกเนาะ